นี่คือ Keychron K10 ZMK Wireless Keyboard ที่ผมคิดว่าน่าจะให้เสียงที่เบาที่สุดในหมู่ Wireless Mechanic Keyboard เท่าที่ผมเคยได้ดูรีวิวมา ตัวคีย์บอร์ดสามารถรองรับการทำงานทั้งบนระบบ Mac แล้วก็ Windows บนตัวคีย์บอร์ดเรายังสามารถ custom ตัวปุ่มได้อย่างหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงที่มีมาอยู่แล้ว รวมไปถึงปุ่มที่เราสามารถ custom ได้แบบอิสระว่าจะให้รันแอป หรือว่าทำอะไรต่างๆบนเครื่องของเรา และแน่นอนว่าสำหรับคนทำงานเอกสารตัว numpad เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ ส่วนเสียงจะเป็นยังไงนั้นลองไปฟังพร้อมๆกันดูครับ ใครที่กำลังมองหาตัวคีย์บอร์ดที่ให้เสียงเบาๆ เงียบๆ ไม่รบกวนคนข้างๆ ตัว Keychron K10 ZMK ตัวนี้แนะนำให้ซื้อไปลองใช้เลยครับ